ด่วน เลือนวันหวยออก แก้วิกฤตโควิด-19 เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2563 นายพัชระ อนันตศิลป์ อธิบดีสรรพสามิต ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ออกมาแถลงการณ์หลังการประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลว่า เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของประชาชน และเป็นการสนองต่อนโยบายของรัฐบาล ในการควบคุมการเผยแพร่ระบาดของโควิด-19 คณะกรรมการสลากกินแบ่งจึงได้มีมติการเปลี่ยนแปลงวันออกสลากกินแบ่งงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2563 จากวันที่ 1 เมษายน 2563 เป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 14:30 น.ถึง 16:00 น. ณ ห้องรางวัลสลากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล นอกจากนี้จะบ่มีการจำหน่ายสลากในงวดวันที่ 16 เมษายน 2563 และงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 ทั้งนี้การออกรางวัลที่เลื่อนไปเป็น 2 พฤษภาก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในห้วงเวลานั้น ณ ขณะนั้นด้วย หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป จะมีการพิจารณาและแจ้งให้ทราบต่อไป สำหรับในส่วนของผู้ที่ทำรายการจองสลากงวดวันที่ 16 เมษายน 2563 ที่ได้มีการจองสลากในระบบล่วงหน้าเมื่อวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคม 2563 สำนักงานสลากจะโอนเงินคืนให้กับผู้ที่ทำรายการแล้วทั้งหมดโดยเร็วที่สุด เพื่อความต่อเนื่องของการออกสลาก ซึ่งเป็นการสร้างความหวังและโอกาสของประชาชนให้หยุดลงด้วยข้อจำกัดของสลากที่ทำธุรกิจนี้มายาวนาน อาจจำเป็นต้องมีการทบทวนให้มีรูปแบบที่เป็นการลดความเสี่ยงโดยใช้บริบทเดิมทั้งหมด เพียงแต่เปลี่ยนจากใบมาเป็นจำนวนด้วยเครื่องเพื่อลดการติดต่อเปลี่ยนมือระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย และบุคลากรของสำนักงานสลากกินแบ่ง คณะกรรมการจึงได้มอบหมายให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปเบิ่งว่า เพื่อให้กิจการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสามารถดำเนินการไปได้อย่างต่อเนื่อง ควรเปลี่ยนมาเป็นจำหน่ายโดยช่องทางแบบออนไลน์ ทั้งนี้ต้องบ่กระทบผู้ขายทั้งหมด โดยให้สำนักงานไปศึกษา เพราะหากไวรัสนี้ยาวนานเกินกว่า 2 เดือน อย่างที่คาดการไว้ ก็อาจจะทำให้สำนักงานสลากกินแบ่งบ่สามารถดำเนินการตามวัตถุประสงค์ได้นะครับผมครับ สำหรับลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 1 เมษายนที่วางจำหน่ายไปแล้วนะครับ สามารถเก็บไว้ตรวจรางวัลในการออกสลากกินแบ่งครั้งต่อไปได้ก็คืองวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 นะครับพี่น้องครับ สำหรับการประกาศผลรางวัลก็สิเป็นวันที่ 2 พฤษภานะครับผมพี่น้อง มาแจ้งข่าวแจ้งข่าวเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวท็อปก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม คลิปนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เนื่อง ควรเปลี่ยนมาเป็นจำหน่ายโดยช่องทางแบบออนไลน์ ทั้งนี้ต้องบ่กระทบผู้ขายทั้งหมด โดยให้สำนักงานไปศึกษา เพราะหากไวรัสนี้ยาวนานเกินกว่า 2 เดือน อย่างที่คาดการไว้ ก็อาจจะทำให้สำนักงานสลากกินแบ่งบ่สามารถดำเนินการตามวัตถุประสงค์ได้นะครับผมครับ สำหรับลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 1 เมษายนที่วางจำหน่ายไปแล้วนะครับ สามารถเก็บไว้ตรวจรางวัลในการออกสลากกินแบ่งครั้งต่อไปได้ ก็คืองวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 นะครับพี่น้องครับ สำหรับการประกาศผลรางวัลก็สิเป็นวันที่ 2 พฤษภานะครับผมพี่น้อง มาแจ้งข่าวแจ้งข่าวเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวท็อปก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม คลิปนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาแจ้งข่าวแจ้งข่าวเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวท็อปก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม คลิปนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ดีครับ